สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกนะครับในคลิปวิดีโอของวิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะครับ เรื่องกระบวนการของงานประดิษฐ์ ว่ากระบวนการงานประดิษฐ์นั้นมีอะไรบ้าง คุณครูผู้สอนก็เช่นเดิมนะครับ คุณครูทวีศักิ์ รอดภัย ครับเดี๋ยวเรามาทบทวนความสำคัญของงานประดิษฐ์ที่เราเรียนไปจากคลิปวิดีโอครั้งที่แล้วกันนะครับ ว่ามีความสำคัญอย่างไร งานประดิษฐ์นะครับจะช่วยพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ของเรา นะครับทำให้เราเกิดผลงานนะครับ อาจจะเป็นของเล่นของใช้ ของตกแต่งในรูปแบบใหม่ๆ ที่เกิดความสวยงาม และก็เพิ่มประโยชน์ในการใช้สอย เพิ่มประโยชน์ ในสิ่งอำนวยความสะดวกในการใช้งานได้มากขึ้น อีกทั้งความสำคัญของงานประดิษฐ์นั้นยังช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สามารถนำไปจำหน่ายเป็นรายได้ให้กับเราอีกด้วยนะครับ นักเรียนครับ การประดิษฐ์ผลงานที่มีความแปลกใหม่ และเรานั้นไม่ไปลอกเลียนแบบใครเข้ามา ก็จะทำให้งานประดิษฐ์ของเรานั้นนะครับ มีความภาคภูมิใจ คนที่ประดิษฐ์ก็เกิดความภาคภูมิใจ นะครับ ในความสามารถของตนเอง นะครับ เรามาดูกระบวนการนะครับของงานประดิษฐ์กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง การประดิษฐ์ของเล่นของใช้และของตกแต่งที่มีคุณภาพ นะยังทำให้เราประหยัดเวลาประหยัดแรงงาน ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ ต้องปฏิบัติตามกระบวนการงานประดิษฐ์ดังนี้นะครับ นักเรียน เรามีกระบวนการในงานประดิษฐ์ นักเรียนลองศึกษาดู แล้วลองเอากระบวนการนี้ไปใช้กับงานประดิษฐ์ไม่ว่าจะเป็นของเล่นหรือของตกแต่งภายในบ้านของเรา ก็จะช่วยประหยัดเวลา นะครับ ประหยัดแรงงาน ประหยัดค่าใช้จ่าย อีกทั้งยังทำให้เวลาว่างของเรานั้นเกิดประโยชน์ด้วยนะครับ นักเรียนเรามาดูกันเลยนะครับว่ากระบวนการของงานประดิษฐ์นั้นมีอะไรบ้าง 1นะครับ ศึกษารูปแบบ และวิธีการประดิษฐ์ผลงานที่มีอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันเป็นข้อๆนะครับ 2. ผลงานนะครับ ออกแบบผลงาน กำหนดวัสดุอุปกรณ์ และวิธีการประดิษฐ์ 3. เตรียมวัสดุให้เหมาะสมกับชิ้นงาน และเตรียมอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับลักษณะของงาน 4. ประดิษฐ์ผลงานตามขั้นตอนที่ออกแบบไว้ 5. ประเมินผลงานในด้านความเรียบร้อย ในด้านความสวยงาม ความปราณีต ความทนทาน และการใช้งาน ถ้ามีข้อบกพร่องนะครับ ต้องรีบปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้น ข้อสุดท้ายนะครับ จัดเก็บวัสดุอุปกรณ์ในการประดิษฐ์นะครับทำความสะอาดบริเวณที่ทำงานให้เรียบร้อย อันนี้คือกระบวนการของงานประดิษฐ์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันทีละข้อนะครับ ว่า 6 ข้อนั้นนะครับ เมื่อเราขยายความออกมาแล้ว มีอะไรบ้าง เรามาดูข้อที่1กันนะครับ ศึกษารูปแบบและวิธีการนะครับประดิษฐ์ ศึกษารูปแบบและวิธีการประดิษฐ์ผลงานที่มีอยู่แล้วนะครับ ก็คือผลงานที่มีอยู่แล้วเนี่ยนะครับเราก็ศึกษา นะครับแล้วก็เขาวิธีการเขาประดิษฐ์อย่างไร นะครับกับผลงานที่มีอยู่แล้วแล้วเราก็สามารถนำมาปรับปรุงและประดิษฐ์ ในสิ่งของที่เราต้องการประดิษฐ์ได้นะครับ 2ครับออกแบบผลงานใหม่กำหนดวัตถุประสงค์ อุปกรณ์และวิธีการประดิษฐ์วัตถุประสงค์อย่างเช่นคุณยกตัวอย่างมาให้ดูนะครับก็คือ แจกันดอกไม้ที่ทำจากไม้ไอศครีมนะครับวัตถุประสงค์ก็คือเราก็จะมีแจกันดอกไม้วางไว้บนโต๊ะอาหารของเราหรือในห้องรับแขก นะครับแถมไม้ไอศครีมนั้นปกติแล้วมันไม่มีมูลค่านะครับ เราก็ทำให้มัน มีมูลค่าขึ้นมานะครับเพิ่มพูนมูลค่ากับเศษวัสดุอาจจะที่โรงเรียนหรือเราอาจจะ ไปเก็บตาม นะที่เขาทิ้งไว้นะครับมาเพิ่มพูนมูลค่านะครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในงานประดิษฐ์ก็คือมีไม้ไอศครีม มีกาวลาเท็กซ์มีแลกเกอร์และแปรงสำหรับทาให้มันเกิดความสวยงาม ขั้นตอนและวิธีการประดิษฐ์นะครับคือออกแบบก่อน ออกแบบเสร็จว่าเราประดิษฐ์ในลักษณะแบบไหนจะเอารูปแบบแบบไหนจากนั้นเราก็ลงมือประดิษฐ์นะครับปฏิบัติงานที่เราออกแบบไว้ให้มันเกิดนะตามเป้าหมายที่เราออกแบบ แล้วก็ตกแต่งผลงานนะครับตรงไหนยังไม่สวยต้องทาแลกเกอร์ไหมหรือจะเพิ่มตรงไหนอีกตรวจสอบผลงานแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขนะครับการออกแบบผลงานใหม่ๆกำหนดวัสดุอุปกรณ์และวิธีการประดิษฐ์นะครับจะทำให้เราได้ผลงานที่แปลกใหม่และไม่ซ้ำแบบใครนะครับนักเรียน ข้อที่3นะครับเตรียมวัสดุให้เหมาะสมกับชิ้นงานและเตรียมอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับลักษณะงาน นะครับวัสดุอุปกรณ์นะครับในงานประดิษฐ์เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆเป็นส่วนประกอบสำคัญนะครับที่จะทำให้เกิดการประหยัดเวลา นะครับประหยัดแรงงานแล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่ายดังนั้นการประดิษฐ์ชิ้นงานนะครับเราควรคำนึงถึง หลักการและการใช้อุปกรณ์เครื่องมือดังนี้นะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน4ข้อ 1. เครื่องมือและวัสดุอุปกรณ์นะต้องมีจำหน่ายในท้องถิ่นนะครับถ้าเกิดชำรุดนะครับเราก็ สามารถหาซื้ออะไรเปลี่ยนได้ง่ายนะครับ ถ้ามีในท้องถิ่นนี่เราก็เปลี่ยนได้ง่ายหน่อยแต่ถ้ามี เราซื้อมาจากที่ไกลๆนะครับเวลามันชำรุดหรือว่าเสียหายเนี่ยเราจะไปซื้ออะไรมาเปลี่ยนนั้นยากการทำงานของเราก็อาจจะช้านะครับ 2. เครื่องมือที่เราใช้ทำงานประดิษฐ์และอุปกรณ์ที่เราทำงานประดิษฐ์นั้นก็ควรจะทนทานสามารถใช้งานได้ยาวนาน อย่างเช่นครูยกตัวอย่างให้ดูเช่นกรรไกรก็ควรจะเป็นกรรไกรที่เป็นด้ามโลหะ จะมีความคงทนกว่ากรรไกรที่เป็นด้ามพลาสติก หรือไม้บรรทัดที่เราใช้นะครับตีเส้น ถ้าเป็นงานประดิษฐ์เราควรใช้ไม้บรรทัดที่ทำจากโลหะนะครับ จะทนต่อการขูดขีดนะครับของใบมีดหรือกรรไกรได้ 3. เราต้องคำนึงถึงความสะดวกต่อการใช้งานนะครับ มากกว่าคำนึงถึงเรื่องราคา บางครั้งเนี่ยนะครับ เราซื้อของถูกๆมา แต่ใช้งานได้ไม่ดี เราก็ต้องไปซื้อใหม่นะครับ เสียเงิน ฉะนั้นควรคำนึงถึงนะเรื่องการใช้งานมากกว่าเรื่องของราคา มันอาจจะมีราคาแพงหน่อย วัสดุอุปกรณ์ หรือว่าเครื่องมือที่เราใช้ แต่เราก็สามารถใช้งานได้นาน แล้วก็คงทนด้วย เพราะเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพนั้นก็จะทำให้ประหยัดเวลา และก็แรงงาน เช่นสว่านไฟฟ้าที่มีราคาแพงๆนะครับ ก็จะ ไม่เสียง่าย แต่ถ้าสว่านไฟฟ้าที่มันมีราคาถูกๆ ก็จะทำงานแล้วก็เสียได้ง่ายนะครับ ฉะนั้น เราควรเลือกซื้อของที่มีคุณภาพ ราคาแพงกันนิดนึง แต่มีคุณภาพแล้วก็ใช้งานได้ดีกว่า นะครับ ดีกว่าของที่มีราคาถูกๆ ใช้ไม่เท่าไหร่ก็เสียนะครับ ข้อสุดท้ายคือข้อที่ 4 มีการรับรองคุณภาพของเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราต้องนำมาใช้นะครับ เราก็ลองเลือกของดีๆที่มีมาตรฐานการรับรองความปลอดภัยในการใช้งานด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่านะครับเราประดิษฐ์ของบางชนิดเราต้องใช้อุปกรณ์และเครื่องมือต่างๆ มากมาย แต่อุปกรณ์นั้นมันไม่ได้มาตรฐานนะไม่ได้การรับรองมา บางทีเราใช้ก็อาจจะเป็นอันตรายแก่ตัวผู้ใช้ได้นะครับนักเรียน ข้อที่ 4 นะครับนักเรียน ประดิษฐ์ผลงานตามที่ออกแบบไว้ การทำงานประดิษฐ์นะครับ เราควรทำงานตามขั้นตอนนะครับตามที่ออกแบบไว้ เพื่อให้ได้ผลงานที่สวยงามนะครับ แล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ตามต้องการด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละข้อนะครับนักเรียน 1. กำหนดปัญหาหรือความต้องการขั้นตอนในการคิด ว่าต้องการทำสิ่งใดนะครับ ต้องการประดิษฐ์สิ่งใด เพราะเหตุใดนะครับ เราจึงต้องทำสิ่งนี้ออกมา ประดิษฐ์สิ่งนี้ออกมา อย่างนั้น นะประดิษฐ์ตามที่ออกแบบไว้นะครับ ก็คือกำหนดปัญหาหรือความต้องการก่อนว่าเราต้องการ ออกแบบผลงานชิ้นนี้ออกมาเนี่ยเพื่ออะไร 2. เราก็รวบรวมข้อมูลแล้วก็ศึกษาค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับขั้นตอนและอุปกรณ์ที่ทำงานประดิษฐ์ และเลือกวิธีการทำงานประดิษฐ์นะครับ 3. ออกแบบนะครับและลงมือปฏิบัติงานตามขั้นตอนที่ออกแบบไว้ นะครับเป็นการออกแบบงานประดิษฐ์นะครับโดยการร่างภาพ2มิติก่อนก็ได้นะครับ ร่างภาพในกระดาษก่อนก็ได้ว่าภาพที่เราออกแบบนั้นเป็นอย่างไรแล้วก็จัดเตรียมอุปกรณ์ในการทำงาน แล้วจึงทำงานนะครับประดิษฐ์ที่เราออกแบบไว้ตามขั้นตอนและวิธีการที่เตรียมไว้พร้อมทั้งตรวจสอบข้อบกพร่องนะครับหลังจากการทำงานประดิษฐ์เสร็จเรียบร้อยแล้วว่าสิ่งที่เราประดิษฐ์นั้นนะครับเราประดิษฐ์แล้วมีความสมบูรณ์ไหมเราจะต้องปรับปรุงแก้ไขตรงไหนบ้างในงานประดิษฐ์ที่เราออกแบบและทำตามขั้นตอนไปนั้นนะครับการประเมินผลงานประเมินว่าชิ้นงานนะควรจะแก้ไขตรงไหน นะมีข้อบกพร่องไหม ได้หรือไม่ได้นะครับควรกลับไปพิจารณาวิธีการ นะครับ ในการทำงานใหม่ถ้ามันไม่ได้เราก็กลับไปพิจารณาว่ามันมีข้อมูลผิดพลาดตรงไหนนะครับขั้นตอนที่1หรือขั้นตอนที่2หรือขั้นตอนที่3นะครับ ประดิษฐ์ผลงานตามที่ออกแบบไว้เราออกแบบไว้อย่างไร เราก็ประดิษฐ์ไปตามนั้นนะครับ จะได้งานที่ดีนะครับและเกิดความสวยงามด้วยนะครับนักเรียน ข้อที่5นะครับนักเรียน ประเมินผลงานในด้านความเรียบร้อยความสวยงามความปราณีต ความทนทาน นะ การใช้งานถ้ามีข้อบกพร่องนะเราควรแก้ไขให้ดีขึ้น นะครับการเมื่อเราออกแบบเสร็จเราทำงานตามที่เราออกแบบไปเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มาประเมินผลงานของเรานะครับว่าการปฏิบัติงานของเรานั้นนะมีปัญหาอะไรบ้างนะครับแล้วก็เป็นการตรวจสอบข้อบกพร่องในการดำเนินงานด้วยเพื่อแก้ปัญหาและปรับปรุงแก้ไขงานของเราให้สำเร็จผลได้ด้วยดี การประเมินนั้นเราควรให้ผู้อื่นนะครับมีส่วนร่วมแสดงความคิดเห็นด้วย นะครับซึ่งเป็นการตรวจสอบนะแล้วก็ควรจดบันทึกนะขั้นตอนการปฏิบัติงานหรือจดบันทึกข้อบกพร่องที่เกิดขึ้นด้วยเพื่อเอาไว้แก้ไขในครั้งต่อไปในการดำเนินงานครั้งต่อไปนะครับฉะนั้นการประเมินผลงานนั้น เราก็ไม่ควรประเมินคนเดียวควรจะให้ผู้อื่นนั้นมาช่วยแสดงความคิดเห็นมาช่วยประเมินงานของเราด้วยว่าดีหรือไม่ดีหลังจากที่เราออกแบบแล้วก็ทำตามขั้นตอนที่เราออกแบบไปแล้ว หลังจากเราได้ออกแบบแล้วก็ประดิษฐ์สิ่งของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ประเมินผลงานไปแล้วว่าเป็นยังไงบ้าง เราก็ควรจะจัดเก็บวัสดุอุปกรณ์ของงานประดิษฐ์แล้วก็ทำความสะอาดบริเวณที่ทำงานประดิษฐ์ให้เรียบร้อยนะครับ การดูแลเครื่องมือนะครับในงานประดิษฐ์นั้นผู้ประดิษฐ์จะต้องนะครับมีนิสัย ก็คือรู้จักรักษาความสะอาดนะครับทำความสะอาดของนะครับหลังจากที่ทำงานประดิษฐ์ไปแล้วทุกครั้งของนั้นก็จะอยู่ในสภาพดีและมีคุณภาพผู้ใช้เครื่องมือควรดูแลรักษาดังนี้นะครับ 1. หากบ้านมีตู้สำหรับเก็บอุปกรณ์นะครับนักเรียนหากที่บ้านมีตู้สำหรับ เก็บอุปกรณ์ ให้เขียนรายการเครื่องมืออุปกรณ์ที่บรรจุอยู่ในตู้นั้นปิดไว้ที่ตู้เลยนะครับ นักเรียน หรือจะมีสมุดบันทึกนะครับเพื่อความสะดวกต่อการหยิบใช้ 2. เครื่องมือเครื่องใช้ที่เป็นของมีคมของแหลมหรือเครื่องใช้ไฟฟ้ารวมทั้ง นะครับของที่แตกง่ายควรจัดเก็บวางให้พ้นมือเด็กๆนะครับ เพราะ เราอาจจะไม่รู้ว่าน้องเราไปหยิบเล่นหรือเปล่านะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูข้อที่ 3 กันนะครับนักเรียน อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ที่เป็นไฟฟ้านะครับ เครื่องมือเครื่องใช้ที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า นะควรจะเก็บสายให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นมีลักษณะเวลาเราซื้อมาเขาก็จะมีกล่องให้ใส่นะครับสำหรับเครื่องมือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เราก็ควรจะเก็บสายไฟให้เรียบร้อย ข้อที่ 4 เครื่องใช้ที่ทำด้วยเหล็กนะครับพวกโลหะต่างๆ เช่นค้อนสว่านเลื่อยนะครับ มักจะเป็นสนิมได้ง่าย ดังนั้นก่อนที่เราจะเก็บลงไปนะครับ เราก็หาน้ำมันนะครับ มาทาเพื่อป้องกันสนิม แล้วก็การจัดเก็บนั้นควรจะหลีกเลี่ยงที่ชื้นนะครับ เพราะที่ชื้นนั้นจะก่อให้เกิดสนิมได้ง่าย ส่วนข้อที่5นะครับ เครื่องมือเครื่องใช้นะครับที่มีไม้เป็นส่วนประกอบหรือทำด้วยไม้นะครับ ควรให้แห้งสนิทก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเก็บลงไปไม่เปียกชื้น เพราะว่าเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทำด้วยไม้นั้น ถ้าเราเอาเก็บในลักษณะชื้นๆนั้น มันอาจจะเกิดเชื้อรานะครับขึ้นก็ได้ และทำให้เครื่องมือของเรานั้นไม่คงทน 6. เครื่องมือเครื่องใช้ที่เป็นชิ้นส่วนเล็กๆนะครับ อย่างเช่นดอกสว่านนะครับหรือน็อตบางชนิดนะควรเก็บใส่กล่อง หากล่องเล็กๆ มาใส่พวกดอกสว่าน พวกน็อตนะพวกนี้นะเพราะว่าเวลาหายไปแล้วมันจะหายากเพราะมันเป็นชิ้นเล็กๆ ข้อที่ 7 อุปกรณ์เครื่องใช้ที่ชำรุดนะครับ นักเรียนก็ต้องซ่อมแซมก่อนที่จะเก็บนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเวลาถ้าเราไม่ซ่อมแซมนั้น เราหยิบมาใช้ครั้งต่อไปนั้น เราไม่มั่นใจนะครับว่าเราจะลืมหรือไม่ ถ้าเกิดเราลืมแล้วเราหยิบมาใช้แล้วมันเกิดความชำรุด มันก็จะเกิดอันตรายแก่ตัวเรานะครับ เพื่อความปลอดภัยของเราเองนะครับ เราควรจะซ่อมแซมก่อนที่เราจะเก็บ นะครับ นี่คือ 7 ข้อนะครับ ในการดูแลรักษาเครื่องมือเครื่องใช้ของงานประดิษฐ์ นักเรียนเอาหลักการนี้ไปใช้กับ นะสิ่งของอื่นๆก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องงานเครื่องมือเครื่องใช้งานประดิษฐ์อย่างเดียว ครับคุณครูก็มีผลงานนะครับงานประดิษฐ์ที่พบเห็นในชีวิตประจำวันของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผลงานจากงานประดิษฐ์ที่พบเห็นในชีวิตประจำวันของเรานั้น มีอะไรบ้างนะครับ ผลงานที่แสดงถึงนะครับเอกลักษณ์ไทยเรามาดูกันสิครับว่างานประดิษฐ์ที่เป็นเอกลักษณ์ไทยของเรานั้นมีอะไรบ้างนะครับอาจจะยกตัวอย่างให้นักเรียนมาไม่หมดนะครับอย่างแรกเลยเรารู้จักกันดีก็คือพวงมาลัยนะครับหรือมาลัยนี่เป็นเอกลักษณ์ของไทยๆนะครับต่างชาติไม่มี นะที่สองก็คือกระทงใบตองนะครับนักเรียนจะเห็นได้ว่า ประเทศอื่นก็ไม่มีนะครับเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยจริงๆ อย่างที่สามนี้ก็คือผลไม้และผักผลไม้แกะสลักนะครับ 4เครื่องปั้นดินเผานะครับฝรั่งชอบนะครับเพราะว่าเป็นงานที่ทำด้วยมือนะครับต่างประเทศเขาไม่มีนะครับมีประเทศไทยประเทศเดียว แล้วก็เครื่องมือจักสานนะครับเครื่องจักสาน นี่คือผลงานที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของคนไทยนะครับไปเห็นที่ไหนก็รู้ได้เลยว่าครับว่าสิ่งนี้คือประเทศไทยนะครับเป็นผู้ผลิตขึ้นมาแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยจริงๆ มาดูผลงานนะครับที่เป็นรูปแบบที่ทันสมัยบ้างนะครับนักเรียน นะครับที่บีบยาสีฟันอันนี้ได้รับการประดิษฐ์และออกแบบมานะครับทันสมัยมาก บรรจุภัณฑ์นะครับก็จะมีที่หิ้วนะแต่ละบริษัทก็จะผลิตออกมาที่แปลกๆใหม่ๆและทันสมัยขึ้นนะครับ ที่วางโทรศัพท์เคลื่อนที่ อันนี้เป็นยังไงบ้างครับจักรยานสำหรับ เข็นเด็กเราก็ไม่ต้องไปเข็นแล้วนะครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นจักรยานแม่นั่งลูกอยู่ข้างหน้าแล้วก็สามารถถีบไปได้ไกลๆ อันนี้มีดหั่นพิซซ่านะครับมีดหั่นพิซซ่าเป็นรถจักรยานออกแบบนะครับทันสมัยนะครับนักเรียน สิ่งแปลกๆใหม่ๆเหล่านี้นะครับ มีอีกเยอะนะครับแต่คุณครูยกตัวอย่างมาให้เพียงเท่านี้ ครับนักเรียนก็ได้เรียนรู้นะครับกระบวนการของงานประดิษฐ์ไปแล้วทั้งหมดมี6ข้อด้วยกัน คุณครูก็ได้หา เนื้อหาสาระมาเพิ่มเติมให้กับนักเรียนเพื่อจะได้เกิดความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ วันนี้เรามาสรุปกันเลยนะครับกระบวนการของงานประดิษฐ์นะครับก็จะมีอยู่6ข้อคือข้อที่1ศึกษารูปแบบและวิธี การประดิษฐ์ของผลงานที่มีอยู่แล้วนะครับอาจจะนำมาดัดแปลงหรือเปลี่ยนแปลงใหม่หรือเอามานะครับเสริมให้มันสวยงามขึ้นหรือแปลกใหม่ขึ้น 2. การออกแบบผลงานใหม่ๆนะกำหนดวัสดุอุปกรณ์ที่จะใช้ในงานประดิษฐ์นะครับแล้วก็วิธีการประดิษฐ์ว่าเราจะประดิษฐ์อย่างไร 3. เตรียมวัสดุให้เหมาะสมกับชิ้นงานนะครับแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับลักษณะของงาน ว่าเป็นงานไม้งานเหล็กหรืองานฝีมือต้องใช้อุปกรณ์หรือวัสดุอุปกรณ์อะไรในการทำงานนะครับ ข้อที่4นะครับ ประดิษฐ์ผลงานตามที่ออกแบบไว้นะครับเราก็มีการออกแบบมีการวางแผนเราก็ประดิษฐ์ผลงานตามขั้นตอนที่ออกแบบไว้นะครับเมื่อประดิษฐ์ผลงานตามที่ออกแบบไว้เสร็จก็เป็นข้อที่5นะครับเราก็มาดูผลงานของเราว่ามีความเรียบร้อยไหมหลังจากเราประดิษฐ์งานชิ้นนั้นออกมาตามที่แบบที่เราได้คิด ได้วางแผนไว้มีความประณีตไหมมีความทนทานไหม มีข้อบกพร่องใดๆบ้างนะครับการประเมินผลงานนั้นเราก็ควรจะให้ผู้อื่นนั้นเข้ามาร่วมในการประเมินผลงานและแสดงความคิดเห็นกับผลงานที่เราประดิษฐ์ออกมาด้วยนะครับ ข้อที่6จัดเก็บวัสดุอุปกรณ์ของงานประดิษฐ์แล้วก็ทำความสะอาดบริเวณงานประดิษฐ์ให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าการจัดเก็บวัสดุอุปกรณ์ แล้วก็ทำความสะอาด บริเวณที่เราทำงานให้เรียบร้อยก็จะเป็น นะครับผลงานผลดีกับตัวเรานะครับวัสดุอุปกรณ์ ก็จะเก็บ แล้วก็ใช้ได้นานขึ้นนะครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนหลังจากที่เราได้เรียนไปแล้วนะครับคุณครูหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับก็คงจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนได้ไม่มากก็น้อยนะครับและถ้าอยากดูคลิปวิดีโอนะครับครั้งต่อไปนะนักเรียนก็กดติดตามให้คุณครูด้วยนะครับจะได้ดูคลิปวิดีโอที่ครูทำขึ้นมาสอนนักเรียนได้เร็วกว่าใคร แล้วก็ถ้าอยากจะดูย้อนหลังก็ดูได้ใน YouTube นะครับคุณครูก็ลงไว้ใน YouTube ให้นักเรียนดู พิมพ์ ตามที่นักเรียนต้องการเลยนะครับ วันนี้ก็คุณครูก็ขอสวัสดีแต่เพียงเท่านี้นะครับนักเรียนครับสวัสดีครับ